นี่เราจะมาทำ
ตำกุ้งสดสดอดอดอด
พริก100เม็ดเผ็ดจนแสบ
ดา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 
กับช่องพี่น้อง
สายฮาพาพังนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ไม่บอก หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นก้อน <laughs> พ่อแม่ครับวันนี้เราจะมาทำ
ตำกุ้งสดสดอดอดอด
พริก100เม็ดเผ็ดจนแสบ
ดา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 นะคะ
ทำไมต้องตะโกนด้วยวะ
ไม่รู้ค่ะมันเป็น อิตาลีนนะคะ
อิตาลีกิน <laughs> ตอนนี้นะครับ เราก็มีวัตถุดิบมาแล้วนะครับตำกุ้งสดสิ่งที่ขาดไปไม่ได้คือปลาหมึกแฮะกล้วย
สด
กุ้งนะฮะทุกคนนี่ซื้อมาแล้วกระจาดละ100 บาทนะคุณแม่คนซื้อมาให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับคือข้าวปุ้นแล้วก็ของต่างๆนานา
ข้าวปุ้นนะคะ แคบหมู
เราไปดูวิธีทำกันเลย
ไปเลยค่ะเดี๋ยวเขามาเอามาเสริมเลยค่ะทุกคน
ทำไมหัวมันทิ้งอ่ะ
อยากจะกินอีกเหรอ
เขาไม่เขาจะไปลวกกินไงหัวมีมันไง
ยังไม่เคยกิน มันนุ่ม
ว่าจะกินแต่ขี้
โอ้ย กินแต่เนื้อกุ้ง
โอ้ยเจ็บดากอ่ะ
ว่าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นคน
เป็นขี้ขัด
ขี้กระดาษมาก ต้องเรียกที่กุ้งแบบกรึ๊ดแบบเรียกในกล้องอ่ะหันหน้าไปแล้วก็กรึ๊ดใช่ไหมกรึ๊ดใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ก รุง
ไม่ใช่ สงสัยกุ้งเขาแถมซามาด้วยนะ
มือลอย
เอาทุเรียนเขากองขยะทำนี้มาดิ100 เม็ดในจานนี้นะครับทุกคนเราจะเทหวบลงไปเลย
ป้าดใส่อะไรเนี่ย
ต้มหัวกุ้งไปมั้งน่ะ นี่นะฮะ ตำกุ้งสดต้องมี น้ำตาลด้วยนะครับทุก
แสบตูดจริงๆ น่ากลัวฉันกินด้วยไม่ได้หรอก
บ้านเราต้องกิน16 คำ
แต่เป็นกระเพาะ
16 คำขึ้นไปนะทุกคนเพราะว่าเรามียอด subscribe 160,000ใช่ไหม160,000ใน YouTube นะ
อีก40,000นะคะ
ถ้าครบเท่าไหร่นะ200,000เราจะกิน20
200,000
คำแบบพริกเผ็ดนี้แบบมากๆเลย นะครับ เอาได้ใส่มะเขือเครือก่อนนะครับเฮ้ย ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ
มะเขือเทศ
อ๋อมะเขือเทศ
อีมันจะเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว มันจะเปรี้ยวได้ไงอีแดงเค้ก
โอ้ยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรับยาที่ศรีธัญญานะ ยุ้มบักหูลงไปเลย
ยมบอกคงลง
ยุมมะรุ่งนะคะ
100 เม็ด
จะจัดจานเหรอ
ใช่
เราไม่มี
โอ้ทุกคนดูสีมัน
พี่ปอนจะทำขายนะคะทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
อันนี้คือเราตักไป
ว่าเขาคม ฝีมือของเรานั้นขาว
ไม่กล้ากินเลยไปเจอ16 คำไป
แหละขึ้นหนัก
โอเคครับทุกคนเราเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะมา
กิน16 คำ
กิน 16 คำขึ้นไป
เจะใส่มือเดี๋ยวนี้
ได้บอบอคำหนึ่งมันกินหน่อย หนึ่งคำของผมแล้วครับ
ครับผม ไม่มีที่หวัง หวานจับมาก
ครับผมยกมาครับ สองคำแล้ว สามแล้ว สี่แล้ว เอาขึ้นมา ห้า เห็นปะ
สองคำ จะเกมเลยค่ะ
เอากูหาเด้อ นี่ หก ครั้งครับ 7 8โอ้ย
ห้า
9มึงเอา รอแป๊บนึง ไปแล้วปะ
หกแล้ว
เอาละโอ้12 12แล้ว
เนี่ย
11 11รอก่อนนะลูกนะ อันที่12ทุกคนไปแล้วไปแล้ว
ก็จะขึ้นใจ
แล้ว
เราได้กี่คำแล้วอ่ะ
6 คำ 13อยากรู้ว่าเราทำแบบนี้เพื่ออะไร 13แล้วนะทุกคน
ปวดหัวเลย ไม่ปวดรอบเดียวนะ
คุณแม่ได้ให้กำลังใจพี่ข้างๆนะครับทุกคน คำลองสุดท้ายแล้ว
คำที่16เอาเยอะๆเลย
15คำสุดท้าย ผมชอบกินแบบหางกุ้งไม่ออกเลยนะทุกคน อุ้ย
บอกเร็วว่าอย่าเล่นอย่าเล่น อีนี่ก็จะได้
ผมไม่ได้คำละ7รอน้องแฟชั่นต่อไปนะทุกคนผม หมดแล้ว
เร็วๆ เด็กนะ 9 11 12
ป้าสัว เผ็ดโพดเผ็ดโพดเลยวะ
13
ป้ากินที่ละตอนแม่สัว
14
บอกกูสดเอาสดเอา
เร็ว
ผมเป็นคน16กับ14แล้ว16ก็มีไงเด้ออันนี้15 15คำสุดท้ายต้องใหญ่ๆ เย้ เดี๋ยวไปคลิปก่อนปิดคลิป โอเคนะครับทุกคน วันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการกินส้มตำกุ้งสดพริก100 เม็ดเผ็ดจนแซ่บ
ด่า
<laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กด
แชร์
กด
อะไร
เพื่อ
ไม่รู้แล้วค่ะ
<laughs> ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ
เร็วๆเนี่ยเพชร
ก็ตามนี้นะครับ เราตั้งใจทำเพื่อคนดูเป็นอย่างมากนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบ <laughs> ล่าสุดที่ก่อนกันติ๊กละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย